ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มา test แรงอัด test กำลังอัดคอม นะครับ สำหรับคอมเพรสเซอร์ ตู้เย็นนะครับผม ก็ สิ่งที่ต้องมีก็คือศรวาล์วนะครับ เครื่องเชื่อมนะครับ แล้วก็ เกจ วัดไฮนะครับ เกจวัดไฮนะครับ ตัวนี้วัดได้ที่ประมาณ 500 psi นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากครับ วัดแรงอัดกำลังอัดนะครับกำลังอัดของคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ เป็นคอมเพรสเซอร์โมเดล D51410R AX5 นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยา 134A นะครับ 134 นะครับ ก็ ลอง test กำลังอัดดูนะครับ ตัวนี้อาการนะครับ มา เย็นไม่ฉ่ำเย็นไม่เต็มคอยนะครับผม เป็นฮิตาชิรุ่นเก่านะครับ ผลิตน่าจะ วันผลิตนะครับ1997นะครับ ปีผลิตนะครับ ขนาด ประมาณ7คิวนะครับ ตู้ประมาณ7คิวนะครับ ก็คือ 6.8 cubic foot นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมา test ดูนะครับ ก็วิธีการ test ก็คือเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กคอมเดินนะครับ แล้วก็ดูกำลังอัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ คอมเดินเลยนะครับ test กำลังก็ไม่ยากครับ ใส่ศรวาล์วด้าน high นะครับ แล้วก็ ดูกำลังอัดนะครับ ถ้าเกิด ใช้สวิตช์จะดีที่สุดนะครับจะเร็วนะครับ ถ้าแรงอัดอยู่ประมาณ 400 up นะครับ ก็ถือโอเคนะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ดับนะครับ ถ้าเกิด ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้ว พอเราปิดนะครับ เข็มลงฟูดนะครับ ก็แสดงว่าลิ้นแตกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ เข็มไม่ลงนะครับค้างที่ประมาณ 400 นะครับ แต่เราต้องใช้สวิตช์นะครับ ใช้สวิตช์ใช้บล็อกเป็นสวิตช์จะง่ายกว่านะครับ ได้ตัดรวดเร็วนะครับ ไม่ทำให้คอมเพรสเซอร์เสียนะครับ หรือว่าอัดเข้าไปเกินเกจอาจจะเสียได้นะครับเพราะเกจเรารับ แรงอัดได้แค่ประมาณ 500 psi นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการ test กำลังอัดของคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe สำหรับดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ test กำลังอัดคอมเพรสเซอร์นะครับ ของตู้เย็นนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ